สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ทางช่องเสี่ยบี้OFFICIAL นะครับ โอ้ย หลังเต้ยลาครับ รถออกบ่ได้ เพราะว่าจอดลึกกว่าหมู่ พี่ นี่หยังนี่ พาผู้สาวกินข้าวบ่ ดินเนอร์แม่นบ่ เขาว่าจั่งซี้เด้ เธอมัวแต่ติดงาน ติดการ ไม่ดูลูกดูเมีย ไม่พาออกไปดินเนอร์ ไม่พาออกไปกินข้าวนอกบ้าน แล้วฉันจะมีความสุขได้ยังไง
นี่เรากินข้าวนอกบ้าน นอกรถบ้าน
เออ มันต้องจั่งซี้แหม
นอกบ้านก็มือเลย
ได้เบิ่งข่าววะ เออ นี่แหละทำให้ฉันต้องแอบคุยกับคนอื่น
เบิ่งข่าวอยู่ เบิ่งข่าว เบิ่งข่าว เบิ่งข่าวขาเนี่ย
นะ ความสุขว่าไง
ข้าวเพิ่นก็หุงก็นึ่งอยู่ ปลาก็ปิ้งอยู่
เจ้า
เออ คันบ่ปิ้งยังมีความอิ่ม
เจ้า
ใช่ครับ
ปลากะสุก ข้าวกะสุก
ฮะ สิเอาไปปาก่อนแม่นบ่ เออ
ร้านอยู่ไส
ไปบ่นี่ ฮะ ไปบ่
กิโลครึ่ง
เออ ไป
ไปแล้วครับ ธนดลครับ
เปลี่ยนไปแล้ว กูก็เลยบอกไอ้มันเปลี่ยน
เปลี่ยนยางครับ เปลี่ยนยางครับ
มันจังสิมีหม่องไว้ของ
บ้านก็อยู่ เบิดเมื่อก็บ่เอาไปมันแล้ว ตายางนะ เบิ่งลาดยางก็บ่มียาง
มื้อวานนี้ มื้อวานนี้คันออกไปย่านมันรถเข้าบ่ได้
มันได้ มันไปแต่เว็น มันได้แล้วบ่ไป มันได้บ่โดนนะ
แล้วหลังเกิดเหตุประมาณนาทีหนึ่ง 2 นาที
โดดลงแบกกับโทรศัพท์ยางทางอยู่
เอาสิไปกับรถบ่นี่ เขาจะไปปะยางไหม
เอาอย่างคราวเดียวเท่านั้น เปลี่ยนเด้ บ่ได้ปลา เปลี่ยนคราวเดียวบ่ได้ปลา
เปลี่ยนยาง
โอ้ย พ่อพญาไหม ใช้ชีวิตคุ้มอีหลีวะ
เราเมียนแต่เช้ายังมาแล้วอยู่
กางเองเก็บเองครับ นักเลงพอ
ว่ารถมันติดยังไม่ได้นอนเลย
ไปบ่ค่ะ
มันบ่ทันสิจะตาเที่ยง 30 นาทีก็บ่ได้ว่าเขา
ไปหยังเขาไป
ว่ามันสินอนนำรถไปเลย มันหล่า มันมานั่งถ่ามัน
เออ นอนเลย นอนไม่นอนเลยก็ได้
เพราะว่ามันเปิดแอร์อยู่แล้ว
นอนพุ่นก็จะเปิดให้พวกคุณละ
เออ
มาแรงก้นบอก
สอนตัว ลูกชายเจ้า
คนไล่ไปแต่หมู่บ้านน่ะ มึงก็ไปเปลี่ยนเลย ลาดยางเขามียางอยู่ เฮ้ย มันว่าถ้าพวกเอายางมาให้ก่อนแม่ ถือโทรศัพท์ยางนี่จ้ะ ว่านก็สิได้เข้ามาประมาณบ่าย 3 เลยครับ ไปเฮ็ด
พี่น้อง คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ นั่งเบิ่งพ่อหวังกินข้าวครับ
กินกับเขาได้หมดเลยนะ
แม่น กินแล้วลาวก็นอนตั๊ว พระบรรทม พุ้นละตื่นอีกเทื่อ พุ้นละฮอดวัดจอมศรี
ไป
เขาไปฮอดบ่แอดมิน
ฮะ แคบเด้ เฮาเคยไปเล่นอยู่ หม่องจอดรถก็ยาก วัดก็หลังเวทีก็ติดสวนครัว พระเพิ่นปลูกผักเด้
จำบ่ได้หรอกว่าเสี่ยบี้ เดี๋ยวไปฮอดจั่งสิจำได้ เล่นอยู่สถานที่หม่องเก่าเด้
หม่องเก่าแหละ
อาจจะประมาณมันแคบ พาเพิ่นไปลงโรงเรียนพุ่นน่ะ
บ่ เพิ่นลงวัดจอมศรี เพิ่นลงประจำ
ลงงานหน้าแต่งานน่ะ เพราะว่า
บ่ มันมีเดิ่นอยู่ข้างกัน แต่ว่าเพิ่นให้จอดรถเด้ เดิ่นของชาวบ้าน เฮาก็ลงในวัด
เล่นในวัดเลยบ่
แม่น
เขาก็ว่าแคบอยู่เด้
ปีก่อนที่เฮาเล่นก็เขาก็เอาคลิปนี่แหละ คลิปไอ้ทะเลดาวน่ะไปออกโทรทัศน์ กับวัดนี่แหละ วัดจอมศรีนี่
โอ้ อันนี้ร้องเพลงอันนี้เฮ็ดทะเลดาวนั่นน่ะ
เออ หอบฝันนี่
โอ้ จำได้แล้ว
พ่อหวังยืนอยู่ติดกำแพงวัดไหม
เออ
ไอ้หลวงปู่อยู่ไส อยู่
อยู่ทางหน้านั่น เพิ่นเฮ็ด เพิ่นฉลองโบสถ์นี่หยัง
เจดีย์เพิ่นตั๊ว
เออ ที่ไฟเหลืองงามๆ อยู่
เออ
โอ้ย วัดนั่นติ
เออ
จำได้ว่าเฮ็ดทะเลดาว
เฮ็ดทะเลดาวครั้งแรก
จำได้มื้อนั้นเขาเล่นกีตาร์ผู้เดียว
แม่น พ่อหวังเล่นกีตาร์ผู้เดียว มื้อนั้นผู้ใดว่าบักอิงว่า
บักอิงล่า
ล่า
พี่น้องครับ ผ้าป่าที่คณะหมอลำลงแพได้นะครับ ของคณะเดวิ 30,843 บาท
ครับ
คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงลงแพได้ 26,000 กับอีก 55 บาท
ครับ
ผ้าป่าของกองนี้อยู่ใน 171 คณะ ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้รับทราบนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ขอถวายครับ
เที่ยงเล็กน้อยห้ามบ่คน
ของเจ้าเลย ของเจ้าขึ้นแล้วบ่ยังเนี่ย
บ่ครับ มื้อนี้เขาจะว่าสิแล้ววาง 18 นาฬิกาพุ่นล่ะครับ
เออ บ่ต้องออกขนาด นั่งอยู่นี่นะเฮา บ่ต้องไปไส
คนเฮาก็อยู่ในรถเราก็มีนี่
ความจริงนี่รถบัสสูออกนี่ เฮ้ย เฮาก็ออกได้เลย
ออกไปเลย ไปลำยอเดี๋ยวพ่อได้ไปลูก
เนี่ย
ฝันว่าจมควัก
อิหยัง
รถตู้
เดี๋ยวก่อน
ออกไปเลยยังไงหมู่นั้นขึ้นรถแล้วพี่ ซุมนั้นตีซุมนั้นขึ้นรถแล้ว
ไป
ถ้ารถสตาร์ทขึ้นตุ้มตัวก็ถอยออกไป
ซุ่มใดขึ้นรถ
เอาก็สิได้ออกปองพี่เลย
ถ่ายมันออกไปก่อนถ่ายมันออกไปก่อน
ว่าเขารับแล้วตัว
ขึ้นพญาข้ามหมอเราขึ้นไปเลยแล้วปีนออกไปเลย
บอกว่าซุมนึงไปกินเขาวะ
เขาอยู่ไส
เด้
แม่เราขับโหยแล้วปีนออกไปเลย
เห็นไอ้นี่โทรมาชวนผมชวน
เราไปจอดใส่ตัวแรก
แล้วจอดอยู่นี่
ใจหมู่นี่ล่ะคือเพิ่นว่า
โยกถอยโยกโยกไปมาคนนอนนี่เนาะปีนขึ้นมาฟุตบาทปีนไต่มาพี่
จานไผคิดหมู่นี่ล่ะว่าแม่นเพิ่นว่าสิแม่นซุมนี้
เอ๊ะมีห้อยรถเล่านี่ แม่นบ่
แม่แล้วมาหมุนแถวนี้นี่แล้วขึ้นปีนแถวนี้นี่
นี่เด้
ได้หอดแม่นห้อยเราเลยนี่ เอาพยายามออกให้ได้เนาะ นี่เราควาดออกไปนี่นี่ เอาจะ เราปีนลงมาแต่พุ่น
ตัวแรกเราจอดใส่
เราจอดอยู่นานเราเก่งกันนะหันหัวไป
เฮ็ดไว้สำหรับหยังเจ้าฮู้บ่
ฮะ
อันนี้เพิ่นเฮ็ดไว้สำหรับเฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยังเอา
บ่ใน
ความเป็นจริงกันวะ
ในมุมมองของเจ้าเขาเจ้าว่าหมู่เจ้าว่ามันเฮ็ดอีหยัง
นี่เด้ เอาเบิ่งถือเบิ่งเด้อ ไอ้ท่านี่มึงบังกล้องไง
เออมันเล่น
ลักษณะที่ถูกต้อง
เฮ็ดแบบที่ถูกต้องเลยเด้
อ่า
เออบางนั้นมันมันแนวนั้นก็เลยเฮ็ดท่านั้น
อ่า
คนมันมันคนละแนวนะแต่บางนี่ก็มันแนวนี้
แม่นบ่แม่นอยู่
อ่า
มันยังไงวะ พอพี่เฮงไหนวะ
เอา
นอนบ่
ไอ้ผู้เฒ่า
เมบตัว
เจ้าเมียมันบ่
เออ
ไอ้ผู้เฒ่ามันตัว
อืม
บ่
อะไร
พวกนี้เฮ็ดบ่ถือกับคน
เออ
เป็นไง
เฮงไง
อันนี้เพิ่นใส่ยามฝนตก
เออ
เซาห่มมานั่งเนี่ยเซาห่มเนี่ยฝนตกบ่ถือเด้
อ้าว ตายเบิด
ตาย
ตาย
ได้
ตาย
ได้
ใส่ห่ม
ตาย
ใส่
นี่เราห่มอ่ะ เซาห่มนี่ไหมมานั่งอยู่เนี่ย
ตายเบิด
โอ้
ได้ว่าได้อย่างเดียว
ตายเบิด ยุ่งเอาเลยตัวนี้ป่ะ
อะไรอย่างมาหัวไก่โอ้ย ว่านั่นดอกไก่นี่
กิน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 เดี๋ยวเขาจะมาหับอยู่
ไปเป็นยัง
แม่ที่เอาสาดไปเลย แล่นมารถ
เดี๋ยวก็ผมมา ไปคอยทิ้งกล้องไว้ถ่ะ
เมาแล้วหูจักความเคยดี อิ่มหลาย
เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ฝากติดตามพุ้นละคลิปหน้าอยู่วัดจอมศรีพุ้นละนะครับ ถึงงานเสี่ยบี้สิอัปเดตคลิปฝากต้อนพี่น้อง นี่ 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 พระบิดา โอ้ บ่แม่น บ่ผิด พระอาจารย์ บอกให้พระเอกนี่มานั่งกินอยู่นี่นี่ แซม แซม หม่องนั่งกินข้าว
กำลังแบ่งปันมุ่นเลย
เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ดันช่องเสี่ยบี้ถึงแสนซับสไครบ์ครับ บรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้อง รถออกบ่ได้ก็ต้องท่าเขาเก็บของให้มันแล้วจั่งสิออกครับ โอเคครับ สวัสดีครับ เอา ปั้นพูดแล้วบ่
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ